ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิจารณ์ช่อง Win to Go วันนี้ช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในหนังที่ผมได้มีโอกาสพิเศษได้ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ในรอบ fan meet หรือกึ่งๆรอบสื่อซึ่งพอผมดูจบพวกผมเลยกลับมาทำในคลิปนี้เพื่อบอกความรู้สึกต่างๆของหนังเรื่องที่ผมรู้สึกยังไงบ้างกับหนังที่ผมไปดูนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาที่ผมจะมาพูดคุยในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Win to Go ด้วยนะครับไม่พูดว่าทำเพลงวันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องซากนรกไคจูนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษนั่นคือ What to You Do with the Dead Kaiju นะครับเมื่อสัตว์ประหลาดตายจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก็เรื่องรายละเอียดต่างๆหรือรายละเอียดคนสร้างคือใครอะไรต่างๆในครั้งนี้ผมก็ขอบอกเลยว่าไปดูในช่องอื่นได้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าน่าจะมีช่องอื่นที่ทำไปแล้วและทำได้ดีอย่างมากๆผมเลยจะมาพูดถึงความรู้สึกโดยภาพรวมของหนังเรื่องนี้ว่าผมรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งขอพูดถึงเนื้อเรื่องย่อก่อนละกันก่อนที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาของเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตายของไคจูที่มีชื่อว่าคิโบหลังจากที่หน่วยปราบปรามไคจูจัดการมันไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากการจัดการที่ยุ่งยากและการเสียสละที่เยอะแยะมากมาย การปราบมันเพื่อจะฆ่ามันให้มันไม่ทำลายบ้านเมืองเพิ่มเติมว่ายากแล้วนั้น การกำจัดซากมันยิ่งยากยิ่งกว่าเดิมเพราะการกำจัดซากนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และจะปราบปรามไคจูขนาดยักษ์ที่นอนตายกลางแม่น้ำนี้ได้เช่นไร และใครกันบ้างที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องราวครั้งนี้ เรื่องราวสุดแปลกสุดเพี้ยนที่เกิดขึ้นในเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คงต้องรอติดตามในเรื่องราวของซากนรกไคจูนะครับนี่คือเนื้อเรื่องย่อแบบคร่าวๆที่ผมสามารถพูดได้นะครับคือมันคือเรื่องราวที่จะเกิดกับการที่หน่วยของประเทศญี่ปุ่นเขาฆ่ากับการไคจูได้อย่างปริศนาแล้ว หลังจากนั้นตอนที่มันตายไปปุ๊บก็ต้องมากำจัดซากไคจูที่มันเกิดขึ้น และก็มีปัญหาภายในต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งการดำเนินเรื่องหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจะคล้ายๆกับชินก็อดซิลล่าแต่แต่นะครับจะเป็นในรูปแบบ comedy มากๆ คือจะเป็นรูปแบบ comedy เป็นแนวตลกเสียดสีหนังไคจูสัตว์ประหลาดต่างๆ ที่ต้องมีการประชุมต่างๆ ที่ซึ่งเรื่องเนี้ยชัดเจนเลยว่าซากนรกไคจูเนี่ยเขาเอาการล้อเลียนมาจากชินก็อดซิลล่าที่มีพิธีรีตองแต่ทำเป็นเหมือน comedy และแก๊กต่างๆ ที่จะมีผู้ว่าผู้การนักการเมืองฝ่ายต่างๆ ที่จะแข่งแย่งชิงดีกันเล่นมุกกันไปเป็นแนวแกรกซีเรียสซึ่งบางครั้งก็ผมพูดตรงๆเลยว่าด้วยการที่ผมไปดูในครั้งนี้นะครับเป็นแบบรูปแบบซับไทยเพราะฉะนั้นน่ะผมมาตอนดูไปเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแก๊กแล้วเป็นแก๊กแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเพราะฉะนั้นน่ะมีหลายๆมุกที่ผมรู้สึกเฮ้ยอีหยังวะงงว่ามันเล่นอะไรกันแต่ด้วยความที่มุกบางอันที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยเป็นมุกที่มันตรงใจที่จะทำให้มันแป๊กอยู่แล้ว ซึ่งบางอย่างก็ work บางอย่างก็รู้สึกอีหยังอย่างวะในขึ้นมาในหัว แต่โดยภาพรวมถ้าการดำเนินเรื่องแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยผมบอกตรงเลยนะว่าไม่น่าเบื่อแบบที่คิดที่แรกผมรู้สึกว่าตอนที่ผมได้ศึกษาตอนที่ผมมาได้รอบพิเศษของหนังเรื่องนี้ที่ผมได้ไปดูก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีปัญหาหลาย ๆ จุดแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอถามว่ามีปัญหาไหมในเรื่องราวมีครับการดำเนินเรื่องแต่เป็นแค่ช่วงต้น แต่พอพอช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายของเรื่องเนี่ยเขาทำได้โอเคเลยดูได้เพลิ ลินๆตั้งแต่ต้นจนจบมันไม่ได้ดีเด่มากนะครับแต่ด้วยความที่มันหยอดบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในเรื่องราวทีเล็กทีน้อยทีเล็กทีน้อยที่ถ้าใครที่เป็นคนชอบหนังไคจูสัตว์ประหลาดก็จะชอบหนังเรื่องนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นมากนักหรืออาจจะชอบในระดับหนึ่งซึ่งผมอาจจะชอบหนังไคจูสัตว์ประหลาดอยู่แล้วเรื่องนี้เลยอยู่ในระดับที่ว่าดูได้เพลินๆแล้วมีหลายจุดที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปถึงจุดนั้นเลยเหรอหรือบางจุดกูว่าแล้วมันต้องไปถึงจุดนี้มันเป็นหลายจุดที่อยู่ตรงนั้นจริงๆและมุกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวผมพูดตรงนะถ้าใครดูซากนรกไคจูหรือเรื่องที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า
มันไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ ว่าแล้วมันจะไปถึงจุดนี้
What to Do with the Dead Kaiju ผมขอแนะนำเลยว่าไปดูรูปแบบพากย์ไทยจะดีกว่านะครับเพราะว่าด้วยบริบทมุกต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเป็นซับแล้วผมรู้สึกว่าบางอย่างอย่างฉากแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาพูดรายละเอียดเยอะแยะมากมายทำให้เราตกประเด็นไปได้แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะไม่สำคัญเท่ากับการที่ในเรื่องราวเนี่ยมันเป็นหนังตลก comedy ล้อเลียนหนังสัตว์ประหลาดอยู่แล้วการที่มันมีการล้อเลียนแบบนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามันล้อเลียนในรูปแบบพากย์ไทยจะสนุกปากมากๆและผมพูดตรงเลยว่าทีมพากย์ที่ผมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเฮ้ยทีมพากย์ไหนมาพากย์เรื่องนี้ก็เป็นทีมพากย์พันธมิตรอย่างเช่นเดิมนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยสนุกอย่างแน่นอนเพราะเรื่องนี้ผมพูดตรงเลยนะสาดมุกได้อย่างเต็มที่เต็มที่คือเต็มที่จริงๆเพราะมีหลายมุกที่แบบผมพูดตรงเลยว่ามันขยี้ขยี้อย่างมากๆที่จะเล่นมุกอันนี้ให้ได้และเป็นมุกอะไรผมอยากให้ทุกคนไปติดตามและทุกคนเลยรู้เลยว่าเฮ้ยมันขยี้ได้ถึงกึ่นดีบางจุดพอเล่นไปเล่นมาก็ทีแรกอืมยิ้มยิ้มนะแต่ไปไปมาก็ตลกดีในการเล่นซึ่งมันมีหลายๆมุกที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยยิ้มเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามุกเนี่ยมันในรูปแบบบริบทของพากย์ไทยและเป็นทีมพากย์อย่างพันธมิตรพากย์เนี่ยเฮ้ยผมพูดตรงเลยว่าเรื่องนี้จะสนุกมากๆตอนรอบสื่อที่ผมได้ไปดูรู้สึกว่ามีหลายจุดที่ผมไม่ค่อย
มุกเต็มที่
get มุกมันในระดับหนึ่งเลยนะถึงผมจะรู้ว่าได้ทำญี่ปุ่นหรือเรียกว่าศึกษาความเป็นญี่ปุ่นในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าพอมันอยู่ในหน้าจอแล้วต้องอ่านซับแล้วต้องประมวลผลเป็นมุกอะไรของเขาในเรื่องราวแล้วมันเล่นแบบศาสตร์ไปเรื่อยจริงๆในเรื่องราวนะผมรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ในรูปแบบพากย์ไทยเรื่องนี้จะสนุกมากๆเลยผมเลยอยากให้คนไปดูจริงๆอะครับนี่คือความรู้สึกต่างๆแล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนสัตว์ประหลาดหนังไคจูสัตว์ประหลาดทุกๆอย่างนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าหนังเรื่องนี้มีมุกเกี่ยวกับหนังไคจูสัตว์ประหลาดในยุคสมัยใหม่เยอะอย่างมากๆและแม้แต่สมัยเก่าก็ตามผมบอกเลยว่ามันมีหลายจุดที่ถ้าถึงไปตอนจุดท้ายๆแล้วผมเชื่อว่าถ้าใครเก็บทีเล็กทีน้อยทุกคนน่าจะชอบในตอนท้ายๆของเรื่องอย่างแน่นอนนะครับนี่คือความรู้สึกโดยภาพรวมและถ้าผมบอกนิยามของหนังเรื่องนี้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงผมก็คงบอกเลยว่านี่มันว้าว นี่แหละครับคือความรู้สึกจริงๆของผมที่ได้ไปดูเรื่องซากนรกไคจูนะครับก็ฝากไว้เพียงนี้กันถ้าใครอยากจะดูเรื่องซากนรกไคจูแบบทุกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทางทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็ตอนนี้ถ้าที่ผมลงคลิปนี้แปลว่ามันเริ่มฉายแล้วก็ไปสามารถดูกันได้นะครับหนังแบบนี้ก็นานๆดูทีก็ดีนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตลกดีผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบพอได้ดูแล้วก็โอเคนะครับส่วนเรื่อง ซี จี ไอ ซี จี ต่างที่บอกผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยสวยด้วยนะผมรู้สึกว่าโดยภาพรวมไม่ได้แย่แบบที่ทุกคนคิดนะครับดูได้แบบไม่ขัดตามากถ้าใครเคร่งเรื่อง ซี จี ไอ ต้องเงียบแบบเงียบเลยอ่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็น comedy เนี่ย ซี จี ไอ ของหนังเรื่องนี้ผมรู้ตรงเลยนะถ้าที่เป็นหนัง comedy ปกติของญี่ปุ่นเนี่ยนี่ถืออยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับผมเลยไม่อยากทุกคนพลาดเรื่องนี้จริงๆนะครับในหลายจุดแล้วก็แนะนำว่าไปดูพากย์ไทยจริงๆนะครับเรื่องนี้ถ้าผมมีโอกาสอาจจะดูซ้ำแต่ว่าไม่รู้ต้องหาจังหวะและโอกาสอีกทีนะครับที่ผมจะมาดูหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับเพจทั้งสามเพจนี้ที่ทำให้ผมได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับเพจแรกก็คือเพจของพี่โจ Hero Talk นะครับที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ แล้วก็อีกเพจหนึ่งนั่นคือพี่เบียร์จาก Godzilla The Legend of King และก็เพจสุดท้ายนั่นก็คือคุณแบมจาก Kaiju Kingdom นะครับก็ขอบคุณทั้ง สาม คนมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โจอย่างมากๆที่ทำกิจกรรมดีๆทั้งแบบนี้ทำให้ผมได้ไปดูในรอบ fan meet และรอบสื่อของหนังเรื่องนี้นะครับหวังว่าโอกาสหน้าถ้าผมมีโอกาสก็จะไปร่วมอีกทีนะครับก็ฝากไว้เพียงนี้กัน ถ้าใครตามข่าวสารหนังเพลงเกม และการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแกงเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงนี้กันกับในช่วงรายการแนะนำของเรื่องซากนรกไคจู หรือ What Do You Do with the Dead Kaiju นะครับซึ่งนี่คือความรู้สึกต่างๆที่ผมมีให้กับเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบในจุดไหนของเรื่องนี้ก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงที่จุดนี้ขอบคุณและบายครับ